ครูเคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอัดคลิปดูข้าวที่กำลังสุกนะครับ ใกล้จะพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะครับ ឥឡូវសូមមកមើលណា សូមនិយាយជាពីរភាសាណា ขอพูดเป็นสองภาษานะครับ หรืออาจจะเป็นสามภาษาได้ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนต่างชาติที่ไม่ใช่ภาษาเขมรกับภาษาไทยนะครับ โอเค let's see my organic farm rice, sorry, <laughs> organic rice. ข้าวอินทรีย์เราสุกแล้วนะครับทุกคนนะ ស្រូវសរីរាង្គយើងដល់ទុំហើយ ដល់ពេលជិតដល់ពេលច្រូតហើយឥឡូវនេះ គួរធំធំก่อนបាហ្នឹងហើយសួរថាល្អខ្លាំងអត់ ក៏អត់សូវល្អអីទេប្រហែលទេ គឺហ្នឹងហើយធម្មតា តែគាត់ណាវាគ្រាន់ថាយើងអត់សូវអស់ដើមទុនរឿងថ្លៃជី ថាយើងអត់បានដាក់ជីគីមីអីសោះណា ហ្នឹងហើយបានបាញ់ថ្នាំបាញ់អីទេ បាញ់ដែរ គ្រាន់តែបាញ់លក្ខណៈពួកអាជី មិនជីទេ អាហ្នឹងគឺគេហៅអី អាគេដុត យើងដុតធ្យូងទៅវាបានអាផ្សែង ផ្សែងហើយវាស្រក់ទៅជាទឹកណា អាហ្នឹងយកអាហ្នឹងមកបាញ់ទៅដើម្បីការពារសត្វល្អិតដែរ เป็นข้าวอินทรีย์นะครับทุกคน ข้าวที่นั่นแหละครับ ข้าวอินทรีย์ 100% เลยนะฮะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ เนื่องจากว่าอยากทดลองว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปุ๋ยเคมีมันจะพอได้ไหม ผลลัพธ์ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะครับ นาสองบิ้งนี้นะครับ เป็นนาอินทรีย์ 100% นะฮะ ตรงจุดที่มันไม่งามไม่สวยมันก็นี่แหละฮะ รวงเล็กๆก็มีนะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ นาอินทรีย์ ไม่ได้ว่าจะอยากจะอวดอะไรนะครับ แต่ว่าอยากจะอัดคลิปไว้ดูนะครับ เนื่องจากว่า memory โทรศัพท์มันมีความจำกัด ก็เลยต้องใช้การไลฟ์สดนะครับ เคยไลฟ์ใน Facebook แล้ว แต่เนื่องจากว่า Facebook มันภาพไม่ค่อยโอเคนะฮะ ภาพไม่ชัดเลยนะครับ ก็เลยมาที่ YouTube เลยจะดีกว่า เดี๋ยวจะต้องได้เกี่ยวแล้วนะ น่าจะประมาณเสาร์อาทิตย์หน้านี่แหละครับ หรือไม่แน่ใจอาจจะเป็นระหว่างอาทิตย์นี้ เดี๋ยวจะต้องถามพี่อ้อมด้วยว่าจะเกี่ยววันไหนฮะ เดี๋ยวก็จะเกี่ยวด้วยนะครับ เหลืองอร่ามสวยงามเลยนะครับ นาอินทรีย์ของเรา เนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียว แถวนี้เป็นรอยที่มีหนูกัด กัดตั้งแต่ยังไม่ออกรวงแล้วนะ คอยดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ๋อเจอศัตรูพืชแล้วนะครับ ต้องเดินมาดูบ่อยๆก็จะเจอรูหนูแบบนี้นะฮะ น่าจะตัวใหญ่พอตัวนะฮะเดี๋ยวต้องดักไว้ ก่อนนะครับ ต้องเดินดูนะฮะว่ามันขุดรูอยู่แถวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะต้องไปเอากับดักมาแล้ว นะครับ แถวนี้รวงสวยมากเลยทีเดียวนะฮะ รวงใหญ่ๆมาก โดยเฉพาะขอบนอกเนี่ยจะรวงใหญ่ดีนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่แน่นเกินไปนะฮะ ซึ่งแถวนี้ก็เป็น มันเป็นมุมแบบนี้มุมตรงนี้มันก็จะ ตอนแรกเขาหว่านไม่ถึงนะฮะหว่านถึงนี่แหละแต่มันก็สู้หญ้าไม่ไหวมันก็ตายหมดนะฮะ สุดท้ายก็ ดำใหม่นะฮะแต่นี่คือดำใหม่หมดเลย ก็จะดำใหม่แบบ ดำนี้ก็คือดำเป็นต้นๆเลยนะครับนี่ต้นหนึ่งอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้ก็ต้นหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็แตกก่อเองนะฮะ ไม่จำเป็นต้องดำทีละหลายต้นนะครับ ต้นเดียวก็พอนะฮะ ห่างๆกัน นะอย่าถี่นะฮะให้ห่างๆแถวนี้เหมือนกันฮะแต่นี้ก็จะเป็น เนินสูงนะเป็นมุมที่มีเนินสูงนะฮะ แล้วก็ มันก็ ไม่มีข้าวที่ขึ้นนะฮะแต่นี้ผมก็ขุดดินขึ้นมาวางบนนี้ แล้วก็ดำใหม่นะฮะดำเป็นต้นๆเหมือนกันนะฮะ สุดท้ายดูที่ ดูสิสวยมากเลยนะครับ ตรงไหนที่หนาๆนะครับมันก็จะรวงเล็กนะครับตรงนั้นที่มันหนาเกินไปรวงเล็กนะครับ นาข้างๆเขาก็ นาปกติของเขานะทำใช้ปุ๋ยเคมีปกติ ตอนนี้ก็มีคนมาดักหนู ให้เราแล้ว รอย เขาทำมาร์กไว้ดักหนู ไม่แน่ใจว่าเขาดักแบบไหน แต่ก็ดีให้เขาดักเอาไปกินเลยนะฮะ พอแต่ข้าว สุกหมดนะครับ หนูก็จะ ไม่มีที่อยู่มันก็จะไปอยู่ที่ขอบสระของผมนะเป็นจุดที่รับเคราะห์หนักที่สุดเลยนะครับ <laughs> ขอบสระไม่เคยสวยนะฮะมันคุย มันเคลียร์กระจายเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นการอัดคลิป ให้ดูเฉยๆนะครับอัดคลิปเอาไว้ดูตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้ว่าอยากจะให้ใครเห็น อะไรมากมายแต่ก็ไม่รู้จะบันทึกไว้ที่ไหนนะ ก็บันทึกไว้ใน YouTube นี่แหละดีสุดแล้วนะครับ เคยไลฟ์ครั้งก่อนนะฮะไลฟ์กับ Facebook นะครับไม่ดีเลยนะครับ Facebook ไม่ดีเลย ครั้งก่อนรู้สึกว่าแถวนี้มีรูหนูด้วยนะฮะตรงนี้มีด้วยนะอีกรูนึง จะต้องกำจัด โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะฮะ ตอนนี้มีทั้งหมดตั้งหนึ่งคนเลยทีเดียวนะครับ <laughs> สวัสดีครับ มีเท่านี้แหละ สวัสดีครับ